ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบื้องหลังซีรีส์เรื่อง Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจ
อี พี ห้า
ช่วยผมหน่อยผมร้องไห้ถ้าดูคิว
ถ้าจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเฮียวินเนี่ยเขาเป็นหนี้
ใช่
หลังจากที่ทันแพ้ไปอ่าเป็นหนี้แล้วนะ
อืม ลงหมดหน้าตัก
หลังจากนั้นลุงเพชรครับก็โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไปอีก ซึ่งเราก็จะเปิดตัวอีกตัวละครหนึ่งก็คือเสี่ยเทพ ซึ่งเป็นบุคคลลึกลับที่อยู่เบื้องหลังหลาย ๆ อย่าง
เป็นซีนที่เราต้องซ้อมคิว ฉากบู๊ฉากแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นมาวินต่อยคนก็ซีนนี้แหละ เออ
แต่อีกแง่หนึ่งก็นักเลงมาบุกค่ายนักมวย
นักเลงเขามีปืนไงมีปืน ใช่
แต่เราก็นักมวยนะ
แต่เขามีปืนไง
อ๋อ
หมัดหรือจะเร็วเท่ากระสุน
พี่พี่สตังค์คือแบบว่ามีความมืออาชีพมากเลยเนาะคือแบบเขาคอยแนะนำว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่เจ็บนะ
ใช่
หรือว่าแบบ
ครับ
การรับแบบรับรับหมัดนู่นนี่นั่นให้ไงให้มันดูสมจริงจังวงจังหวะอะไรเงี้ยอืมเขาก็คอยแนะนำแล้วก็คอยสอนพวกเราด้วยอืม
ใช่ ครับ
อันนี้ซ้อมบทอะไรอยู่พี่
ซ้อมอากาศร้อนครับ แต่จริงๆวันนี้หนาวมาก การเป็นนักแสดงที่ดีคือต้องเข้าถึงบทบาท
เป็นมาวินนี่มันไม่ง่ายเลยนะ ชีวิตแค่โดนทำร้ายครับ
เมื่อไหร่จะได้สู้เขากลับพี่
เอ่อไม่น่าฮะเป็นคนไม่สู้คนครับ
ไม่ค่อยสู้คนอยู่แล้ว
แค่ลูกกระจอกสัตว์นี่สัตว์ปากนี่ อย่าเสือกเชี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเสือกกับมึงอะ
หนีไปบาร์ดีกว่าแบบว่าอยากอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยอืมแล้วอยู่ๆก็มีคนมาลวนลามผม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมมันน่ารักขนาดนี้หรอถึงต้องแบบมีคนมา <laughs> ผมก็ต่อยไปหนึ่งหมัดเลยเออเพราะว่า
ครับผมเออ
ผมก็อยู่ค่ายมวยมาก่อนแล้วอยู่ๆก็มีแบบว่า
อยู่ มีเทพบุตรขี่ม้าขาวมา
แบบรับหมัดแทนปึ้ง
ปึ้ง
แล้วก็ต่อยแบบว่าจังหวะปุ้ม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 คนนั้นก็คือพี่ยุทธนั่นเอง
ครับผมก็คือพี่แก๊ป
พี่แก๊ปรับบทเป็นยุทธนะครับพี่แก๊ปก็ตัวจริงคือแบบว่าเขาเท่มากเลยเนาะทั้งหน้าตาหุ่นนู่นนี่นั่นคือแบบโคตรเท่เลยแล้วแบบว่าถ้าตัวจริงเขาเป็นคนที่แบบนิ่งๆนิดนึง
เออนิ่งๆพี่แก๊ปนิ่งๆครับอืม
อยู่ๆก็เข้ามาถามว่าเออแบบคุณมีแฟนหรือยังครับเหมือนจะเข้ามาจีบอะไรเงี้ยพี่พระเอกตัวจริงก็เข้ามา
อ่า
เออ
เมื่อเมื่อกี้บอกว่ามีเทพบุตรขี่ม้าขาวมาใช่ป่ะครับ
อ่าคนนี้คือใครครับ
แต่พระเอกขี่เพกาซัสมา แล้วเดินออกมาบอกว่ามีแฟนแล้ว
โอ้โห
ไปคิน
เท่านั้นแหละคินไม่ยอมคินบอกท่านกลับไปก่อน <laughs> ยอมยอมยอมพูดเล่นพูดเล่นก็ต้องตามไปอยู่แล้วเออเขามาตามถึงที่ก็ต้องกลับไปอยู่แล้ว
เออก็ต้องตามอยู่แล้ว
เออใช่พอหลังจากนั้นก็เป็นซีนที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือซีนเต้นนั่นเอง
เธอโยกอยู่ในฟอร์
ใช่
ขวาซ้ายขวา
ก็เลยดึงทันไว้แบบเฮ้ย
แต่ว่าตอนถ่ายจริงไม่มีดนตรีนะ
ไม่
ตอนถ่ายจริงคือจินตนาการล้วนๆนะ
ที่ทุกคนเห็นคือ ไม่ได้ใส่เพลงอะไร คือทุกคนเห็นคือมันเงียบมาก
เออ เบื้องหลังคือเงียบคือแบบได้ยินแค่เสียงรองเท้าอ่ะเอียดเอียดเอียดอะไรอย่างเงี้ย
เออเสียงตึ๊บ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 
เออ
แล้วก็นำไปสู่ ฉากบนรถ
เป็นซีนที่น้องจิงโจ้ได้เห็นช็อตเด็ดนะครับผมซึ่ง
เป็นไงครับ เออ น้องจิงโจ้แกว่งไม่หยุดเลย
แกว่งไม่หยุดเลยเพราะว่ารถเนี่ยมันโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาก็คือเป็นการเต้นกันอยู่บนรถนะครับสองคนถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูนะครับผมเออในอี
อืม เออว่า
พี ห้าอืม
เออว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่สุดท้ายเราสองคนก็มาร่วมหาวิธีกันไง
อ่า
ในการขายรถกระบะ
ขายรถใช่
ดีไหม
ดี
แล้วก็มี love scene หลังกระบะด้วย
ใช่
ใช่ก็เหมือนทั้งสองก็
ใช่
มีความเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี
อืม
ใช่เห็นไหมถ้าไม่มีอิดเฮียจะอยู่ยังไง
จริง
ดังนั้นก็ขอบคุณขอบคุณอิดซะเถอะ
จริง ขอบคุณครับ
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่ชอบเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัว location ก็ค่อนข้างสวย เห็นดาวด้วยวันนั้น
อืม ใช่
เป็นซีนสุดท้ายของวัน แล้วก็
อืม
มีความรู้สึกว่า เออ อากาศดี บทดี แล้วแบบเหมือนแบบทุกอย่างมันทำให้เราอินมากขึ้นอะ
ใช่
แต่ love scene เสร็จอยู่ๆก็มีคนโทรมา ให้ทายว่าใครโทรมา
ฮัลโหล ให้ทายว่าใครโทรมา
ใช่
เสียไงเสีย
ใช่ป่ะ call center ป่ะอ๋อไม่ใช่
อ๋อ call center โดนหลอกอีกคนไหมเนี่ย
โดนหลอกอีก ไม่ใช่ ก็มีสายปริศนาโทรมา นั่นก็คือเสี่ยเทพ
ใช่เสียเทพ
เขาจะโทรมาทำไมนะ อี พี ต่อไปอิดอาจจะฆ่าเฮียก็ได้นะ
เอ้ย
เออ
ฆ่าเลยเหรอ
เออ
อันนี้คือตัดบทกันเหรอ ให้ให้อยู่กันจนจบก่อนไม่ได้เหรอจะตัดบทแล้วเหรอ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นนะครับอย่าลืมว่าค่ายเราเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่แล้วก็หาทางออกกันอะไรเงี้ยจึงมีคนในค่ายเนี่ยบอกว่าเราลองไปติดต่อภูวิทย์ไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยคุณภูวิทย์เขากำลังสนับสนุนในเรื่องวงการมวย
อืม อืม เราก็เลยตัดสินใจไปไปแบบไปหาเขาเออ
ขอความช่วยเหลือเขา ซึ่งภูวิทย์รับบทโดยพี่ตั๊กนั่นเอง
พี่ตักครับ
คุณภูวิทย์ก็บอกว่าจะสนับสนุนเต็มที่แต่ว่าขออย่างเดียวไปดิวคนนี้มากลับมาต่อยมวยให้หน่อยก็คือให้เราอะไปดิวกับยุทธมาให้กับคุณชกคือคุณยุทธเนี่ยเขาเป็นนักมวยมาก่อน
อืม ครับผม ใช่ ครับ
เป็นนักมวยที่แบบหมัดหนักนู่นนี่นั่นที่เขาแบบเล่าเล่าลือกันมาแต่ว่าเขา
อืมใช่ อ่าแล้วเขาก็แขวนนวมไปแล้วแหละ
แขวนนวมไปแล้ว
ครับแล้วเราก็ไปดิวเขามาเออจนเขายอมขึ้นชก
อืม ใช่แต่ว่ามีข้อแม้อีกเหมือนกันไปหาใครก็มีแต่ข้อแม้
ใช่ อืม ทุกคนมีข้อแม้หมด
ซึ่งนั่นก็คือไปหาเด็กๆที่มูลนิธิ
ครับอืมเป็นคนดีมากยุทธเป็นคนดีสุดๆเลย
อ่า <laughs> คือไป
ดูไม่ออกเลยว่าจีบคีนอยู่นะ
ไม่เขาอยากให้แบบว่าไปช่วยดูแลเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออท่านอย่าคิดมากดิสอนว่ารูปนู่นนี่นั่นเล่นกับเด็กคุณยุทธอยู่ๆก็เซอร์ไพรส์ให้คีร้องเพลงซึ่งตอนเห็นบทนายก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม อ๋อ เป็นไงการร้องเพลงครั้งแรกในซีรีส์แล้วเป็นเพลงของเอ่อซีรีส์
Oh my god ซีรีส์ original ของ WeTV เหมือนกันนั่นก็คือ
ครับ
I Saw You นั่นเอง I Saw You in My Dream
ครับ I saw you in my dream แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากความวุ่นวายของพี่คีนที่ต้องร้องเพลงแล้วเด็กๆ
อืม
โอ้โห หลังจากสั่งคัดเท่านั้นแหละโอ้โหวิ่งกันทั่วห้องเลยกระโดดไอ้ตรงที่เป็นบ่อที่เป็นลูกบอลนะครับ
เออ นี่อย่าไปว่าเขาเยอะเพราะว่านี่ก็กระโดดเข้าไปกัน
เนี่ยเราไปเล่นกับน้องไง
ก็เล่นกับน้องๆไงแบบน้องๆน่ารักกันทุกคนเลย
เออ แต่ก็สนุกดี
สนุก
น้องๆคือน่ารักมากเป็นความสดใสของเราในวันนั้น
อืม ใช่ครับ จะรีบกลับค่ายมวยครับมีภารกิจที่ต้องทำ
ภารกิจอะไรนะ
ไม่ ไม่รู้ครับต้องให้พี่ทันสอน
เออ
น้ำ
อ่ะฮะ
ลม
โอ้โห
ไฟ
สุดยอด
แล้วก็รวมกันพี่
อืม เออเอา
สุดท้ายครับ พอพอทันลุกขึ้นมาได้
ร้อนอ่ะ พี่หลีบอ
เลิกกองแล้วสี่ทุ่มแล้ว
เลิกกองเฉย ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย
แล้วมาเจอกัน อี พี หกครับ